สวัสดีครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือเป็นตัว track robot หรือแกนสไลด์แบบ robot พา robot ห้อยหัวของ อางานชิ้นใหม่ของ ROBOsupport ที่เรา จัดทำอยู่แล้วก็ผลิตอยู่ ตัวนี้เป็น robot ห้อยหัวลงมานะครับแล้วก็มีเกียร์ rack เกียร์ หรือที่จะเรียกว่าแกนที่เจ็ด วิ่ง พร้อมกัน ความยาวที่เห็นนี่คืออยู่ที่ สิบ สิบสี่เมตรนะครับ วิ่ง โดยที่ robot จะทำงานร่วมกันลูกค้าเขา เอาชิ้นงานหยิบจับชิ้นงานแล้วก็ทำไมถึงเป็นห้อยหัวก็คือว่าพื้นที่ตรงนี้ก็จะเวลา robot อาจจะ หยุดหรือ stop หรือ shutdown คนก็สามารถที่จะทำงานแทนได้โดยที่ให้ robot วิ่งไปอยู่พา robot วิ่งไปแล้วก็ set up แล้วก็ทีมงาน operator operator ก็ทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับวิ่งด้วยราง rack and pinion ของ Apex Linear Guide เป็น ซี เอส เค robot ก็ยี่ห้อ Nachi นะครับ ตัว robot ยี่ห้อ Nachi หรืองาน track robot นี้ตัว robot นี้คือลูกค้าเป็นคน support ให้ เราก็จะทำงาน track งาน structure ทั้งหมดนะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ Apex นะครับเดี๋ยวตากล้องมาดูหน่อยหนึ่งนะครับตัวนี้เราใช้เกียร์ Apex นะครับผม rack ก็จะเป็น Apex rack pinion เป็น Apex ขับด้วย servo motor แกนที่เจ็ด table ตรงนี้นะครับถ้าใครสนใจ มีโปรเจกต์ งานที่ใช้ robot วิ่งในระยะทางไกลๆโดยที่ใช้ robot แค่ตัวหนึ่งสองตัวไม่ต้องใช้ robot หลายๆตัวซึ่ง ในพื้นที่ตรงนี้นะครับคือจะเป็นเครื่องวางเครื่องจักรทั้งหมดแทนโอเปอเรเตอร์ ถ้าใครสนใจสอบถามเข้ามาได้ สอบถามผมเข้ามาได้หรือมีโปรเจกต์เข้ามาคุยได้ แบบทุกงานนี้เราดีไซน์เองเราออกแบบเองอันนี้เป็นผลงานใหม่ล่าสุดซึ่งเรามีหลายๆโปรเจกต์ซึ่งลูกค้าสามารถตามเข้าไปได้ที่ เพจ ROBOsupport นะครับหรือ Thaisupport ก็ได้นะครับหรือสอบถามผมเข้ามาก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืม add ไลน์ Thaisupport หรือโทรหาผมติดต่อผมได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ